หยิบ coverware แป๊บหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวเรามาแป๊บหนึ่งขอหยิบ coverware ก่อน หนึ่งพลู แต่ว่าผ่าตรงกลางน้องเลยนะ ชีวิตอะอย่าไปซีเรียสอะไรให้มันมากนัก เหนื่อยวะ มา เรามาพูต่อไปกันดีกว่านะทุกคน เอามีดไปไกลๆก่อน สวัสดีจ้ะ ฉันก็ทำได้นะ ปอกทุเรียนอะ อุ๊ย อันนี้สวย อ่า นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ฉันก็ปอกได้นะ ทุเรียนอะ ฉันทำได้สวยด้วยนะ ทุเรียนอะ <laughs> โอ้ยเหนื่อยวะ อนาคตแม่ค้าทุเรียนเหรอ เอาดี เอาจริงดิ มันเหนื่อยนะทุกคน ใช่ไหมเพื่อนๆ ป่ะ เราอีก น่าจะสักสองแง่ง แง่งเดียวแหละ หนูผ่าลึกไปอีกอะ ต้องเบาๆมือกับน้อง นี่ สวัสดีน้องเจ พี่บอกทุเรียนอยู่ หมดแล้ว เย้ ภารกิจในวันนี้เสร็จสิ้นกับการปอกทุเรียนนะทุกคน นี่คือผลงาน ปรบมือ วู้ เย้ จริงๆมันมีอีกลูกอะเราควรปอกเลยดีไหม ขออันนึงมามามาพี่เปิดตลาดเลยน้องเจ มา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  โลเท่าไหร่ดี จริงๆก็มีอีกลูกหรือว่าเราปอกเลยอีกลูก มันจะคอนเทนต์เกินไปไหม แต่ cover band เราไม่พอแล้ว cover band เราพอแค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นในวันนี้อ่ะ เราก็แค่นี้พอ นะ ปิดไม่ได้ด้วย เป็นไงล่ะ ถ้าเราปอกอีกลูก เหรอ เหรอทุกคนอยากให้ปอกอีกลูกเหรอ เหม็นไหมไม่เหม็นจะหอมมาก ชีวิตนี้อย่าไปซีเรียสอะไรเลยกับชีวิต คือ อีกลูกอ่ะ มันก็ใหญ่ ใหญ่อยู่ ใหญ่มากด้วย ก็เลยยังที่จะไม่ทำ กินเลยเหรอคะยังไม่กินค่ะ ยังกินไม่ได้ค่ะ มากินเวลานี้กดไหลย้อนตาย ปอกเองจ้า อาฮะ ฮัลโหลปอกโอ๊ยเริ่มเจ็บมือ ปอกเองจ้า ไม่ใช่อะไรหรอกเครียด เพิ่งทำงาน final เสร็จนะเดี๋ยวเราจะไปทำ final ต่อแล้ว ชีวิตอย่าไปซีเรียสอะไรให้มันมากเลย นี่ว่าอีกลูกน่าจะ น่าจะอีกสักหน่อย ว่าไงเพื่อนพร้อม ชีวิตอย่าไปซีเรียสอะไรให้มันมากนะ อย่าเครียดกันเลยทุกคน จริง ซี เอฟ ทุเรียนค่ะ เอาละค่ะอยากได้ยังไงเนื้อไก่ฉีกคะหรือว่าออกไปทางสุกสุกหน่อยๆจะเป็น feel แบบหวานฉ่ำๆเนื้อเละนิดนึงหรือว่าอยากได้เป็นแบบห่ามๆแข็งๆกรอบๆคะ จ้างต่อไหมคะ คือหนูจะคือหนูจะไม่ทำเพลงแล้วนะหนูจะเต้นหนูจะเป็นแม่ค้าขายทุเรียนละตอนนี้หนูจะซื้อที่ปลูกสวนละ เจอแน่ปีหน้าชีวิตอย่าไปซีเรียสอะไรให้มันมากนะ ก่อน กูปอกไปแล้วหนึ่งลูก ไม่นอนเหรออย่านอนเลยค่ะชีวิตนี้อย่าไปนอนเลยให้มันเยอะ เข้าใจไหมชีวิตนี้ไม่ต้องนอนเยอะ กำลังลังเลว่าจะปอกอีกลูกเลยดีไหม หรือเราก็ทำเลยให้มันเสร็จๆและจบๆไป แต่ถ้า เราปอกอีกลูกก็จะมี cover bear ใส่พอไหม ก็น่าจะมีอยู่ ใช่เราอย่าไปซีเรียสกับชีวิตให้มันมากเลยทุกคน นะวิธีการปอกทุเรียนหนึ่งศูนย์หนึ่งรอบที่สองนะคะแล้วจะไม่มีรอบต่อไป มีสุกๆไหมครับมะม่วงอ่า มาละมาละมะม่วงตีหนึ่งแล้วมึงไม่ไปนอนมึงไรปอกทุเรียนทำไมหรอ ทำไมหรอพร้อมสนใจทุเรียนไหม อยากเซียนอยากเซียน <laughs> จริงพี่เจ ยอมใจเลยพวกมึงคือกู ชีวิตอย่าไปคิดอะไรมาก เราก็ปอกเลยนะคะนี่นะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะเราจะเริ่มจากการตัดหัวทุเรียนก่อนนะจ๊ะ ตัดหัวทุเรียนเสร็จปุ๊บ ต่อไป ตัดตูดค่ะตัดตูด มันไม่ลงนะตอนนี้ แล้วเราก็จะได้แฉกมา เห็นแฉกน้องไหม ถุงมือขายไว้ มึงเอาไปทำอะไร <laughs> ไปจับลูกเป็นบอล ชีวิต นะคะ แล้วเราก็ หนูจะแก้มือหนูจะไม่หั่นลึกคือถ้าเราหั่นลึกอ่ะมันจะโดนเนื้อน้อง ปอกส้มโอทำไมอ่ามาละมาละมาละ เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ ผลไม้อะไรอีกชนิดใดอีกจ๊ะ กินไหมจ๊ะก่อนทุเรียนที่กรชอบ ลูกนี้ปอกยากแฮะมันใหญ่ เราจะทำเป็นแค่ทางเอาลองเดาะทุเรียน อืมมาละมาละมาละ เดาะทุเรียนเหรอ มาเดาะทุเรียนด้วยกันปะจ๊ะก่อน อะไรอีกใคร ปอกมะละกอทำไมอ่ามาละว่าบาปมะละกออยู่ในตู้เย็นนะฉันเพิ่งปอกไป ว่าบาปนะคะซื้อมะละกอมาปอกเองนะคะ ใครไม่เชื่อว่าอีกกล้วยทำอาหารเป็นนะนี่นะ ชีวิตอย่าไปซีเรียสอะไรให้มันมาก บอกเลยว่าทรงเซียนแล้วตอนเนี้ย มาละมาละนี่แหละนี่แหละ ใช่ไหมแฉกลูกนี้มันเยอะจัง มันต้องอย่างนี้แหละทุกคน เพลงเธอคือจิบไว้แน่นอน การปอกทุเรียนกับการเปิดเพลงแจ๊สเป็นอะไรที่เข้ากัน บ๊ายบายจากรแล้วเจอกัน เซียนหนูเซียนมากตอนเนี้ย แจ๊สกับการปอกทุเรียนมัน มันเข้ากันดีอ่ะ แล้วเราจะมาผ่าแฉกสุดท้ายกัน มีดที่เขาส่งมาให้นี่คือคมจัด แบบว่า เปลือกทุเรียนแน่นๆนะ มา พอเราผ่าแฉกเรียบร้อย เราก็จะมาแงะกัน ต้องให้มีดแงะก่อน ฟิลเปิดทาง อืมทำไมมันแงะไม่ออก อันนี้มันยากมากเลยอ่ะ มันแน่นนะ มาค่ะมาค่ะมาละมาละโอ๊ย เอ๊ะทำไมมัน เหนื่อย อ่ะ มันยากจังอ่ะ อืม จะได้แล้ว โอ้ย ทำไมอ่ะทำไมเป็นงานยากอ่ะ อืม มาทุกคน ได้เลยสองแฉก เหนื่อยมาก อุ๊ยอันนี้ผู้ใหญ่มากอะมัมผู้ใหญ่มาก อุ๊ยมัม สวยมาก แต่ผ่านลึกไปอีกละสวยมากมัม เอาอีกเอาอีก ให้มันจบในวันนี้ อันนี้ไม่น่ามีแล้วมั้งหรือว่ามีอยู่นะคือน้อย อืมสิ่งนี้ไม่น่ามีละ มันจะมีภูเล็กกว่านี้อีกไหม หนูคาดว่าไม่น่ามีแล้วนะ เนาะน้องไม่มีละ เย้ น้องเป็นเม็ดฝ่อ ต่อไป โลเท่าไหร่เหรอคะโอ้โหหนูผ่าลึกอีกละ หนูก็ตุกกะไม่ถูกว่าเปลือกมันลึกขนาดไหน เหนื่อยมากอะ ชีวิตอย่าหาทำนะคะ ง้าง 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 เหนื่อยกว่าที่คิดค่ะ น่ารัก ออกกำลังกายเหมือนกันนะคะตอนนี้ ไปจ้ะ น่าจะพลูสุดท้ายของวันนี้จริงๆแล้ว หรือไม่มีแล้วนะ ว่าไม่มีแล้วแน่เลย น้องเป็นเม็ดฝ่อ เย้ จบไปแล้วนะคะกับการปอกทุเรียนหนึ่งศูนย์หนึ่งในวันนี้ เหนื่อยมากค่ะวันนี้ ก็เป็นครึ่งชั่วโมงที่คุ้มค่านะคะ ในการปอกทุเรียน ก็เดี๋ยวครั้งหน้าแม่ค้าจะมาปอกอะไรให้ดูก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปทำ final ต่อแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า เดี๋ยว save ไลน์ให้